สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเมนูผัดน้ำพริกเผาหอยขมกันนะคะ ใส่ใบโหระพาหอมๆนะคะสำหรับส่วนผสมก็มีแค่หอยขมน้ำพริกเผาใบโหระพาแล้วก็พริกสดกับกระเทียมนะทุกคนขั้นตอนแรกก็ล้างหอยให้สะอาดก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตำพริกสดกับกระเทียมนะคะ ค่ะพริกกับกระเทียมก็ตำพอแหลกนะคะทุกคนค่ะพอตำแหลกพอที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ตั้งน้ำมันใส่กระทะนะคะ พอหลังจากน้ำมันร้อนเราก็นำพริกกับกระเทียมนะคะ ที่เราตำจนแหลกนะคะ เข้าไปผัดให้หอมเลยนะคะทุกคน ค่ะผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็นำน้ำพริกเผานะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดผัดต่อไปนะคะ จนกว่าจะหอมแล้วก็พอใจนะคะ ค่ะหลังจากน้ำพริกเผาแล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกสดของเราหอมได้ที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำหอยขมของเรานะคะ ใส่ลงไปผัดต่อเลยนะคะ ค่ะหลังจากนั้นก็ผัดทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้ตัวหอยของเราสุกได้ที่นะคะ หลังจากนั้นก็เติมเครื่องปรุงนะคะ ใครชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงตามใจชอบได้เลยนะคะ ค่ะก็จะเคยได้ยินคำโบราณนะคะ แกงหอยอย่าให้เผ็ดแกงเห็ดอย่าให้เค็มนะคะ ก็ตามนั้นเลย หลังจากผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ เราก็นำใบโหระพาใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ ผัดผัดคนๆเข้าไปอีกนะคะ ค่ะหลังจากใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ เราก็คนๆให้ใบโหระพาหอมฉุยขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นก็ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะทุกคน ใครที่ชอบทานหอยขมก็แนะนำเมนูนี้เลยนะคะ หอมอร่อยนะคะ ทานง่ายนะคะทุกคน ค่ะเมนูวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ฝากกดติดตามช่องปรุงกันไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ